ตลอดเลยมันไม่ต้องเมาเลยมันพูดพูดสีมันไม่เมา
มันจะได้อะไรแม่มาเร็วเร็วอย่า ไม่น่าโดนใหญ่ เลย เอามาไว้ว่าแล้ว มา แม่มา ว่าท่าน อะไรแม่มาเร็วเร็วอย่า หน้าหัวใจ ใช่ใช่
<laughs>
โอ้ตอนเราพูดไปเจ้าก่อนนี่มึงยาวแหละพอดีกูโดนตีนไปแล้ว
เปื่อยนะฮะ
จับปากจับดิบเลยอ่ะมึงมึงมึงเอาไอ้มึงดิไอ้
ไอโน เอาอะไรบอกมา
ไม่ห่างมันเสน่ห์ด้วยเพลงนุ๊ก
ยี่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนน่ะยี่สิบเอ็ดมิถุนายนน่ะ
นานแล้ว
เอาอะไรบอกมา
ไอ้งานบวชน่ะ
อ๋อไม่ห่างมันเสน่ห์เพลงนุ๊ก โลกไม่ห่างมันเสน่ห์เพลง
มึงลองงานบวชจะกล่องมึงกับเบรกไปโคตรหนาเบรก มึงเอาไปบวชไปสุพรรณน่ะ เพื่อกันเอง
โลก ไม่ห่างมันเสน่ห์
ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายนะ มึงลองงานบวชมึงดู เออนะ เลยมึงโอ้ ไม่คือเลยเนี่ยมาเร็วเร็วอย่า โอ้
ไม่ห่างมันเสน่ห์เพลง
อ่ะไม่ห้ามมาทะเลเลย
ไม่ห่างมันเสน่ห์เพลง
ไม่ห้าง
ที่เดียวกันเมื่อกี้ไม่ห่างมันเสน่ห์
ไม่ห้างมาท้าทะเล
เป็นสองเพลงนุ๊ก
ไม่ได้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 
แต่ตอนมึงเอาไม่อยู่ก็มึงไอ้เหี้ย
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ยืดไม่ให้ใครเราดู
แต่เป็นหัวคำน่ะของใคร
มันลงไม่ได้จริงๆติดด้วย
แต่ก็มัน เออ
ผมบอกว่ามีเวทีนึงเลย โอ้ยอย่างมันเลยนี่เรามีเวที
อย่างมากอย่างมาก
เก่งมาเนี่ย จะเป็นยังไงไม่ยังไงผมดิ เรื่องที่นี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรู้แต่
จังเรียนไม่ห่างจังยิงตา โอ้โหไปลาวลาวอ่ะมันดอกมันดอก ก็ไม่เล่นเลยอ่ะ เราอยู่อะไรเราเลยมันได้ลอยอ่ะ
เกมไม่ใช่เลย
ไม่ได้เราไอ้โซเฟียตโซเฟียตไอ้
แต่มา
เออกูเคยฟังเพลงหนึ่งนะ
นี่แต่แม่โนที่ไอโนตัดกลุ่มเลย
โน่ ห่วงห่วงไม่ได้ห่วงเราก็ออกไม่ได้จริง
เฮ้ย
แต่ไฟช็อตกูนี่คือสายแบบสายฮ่องกงเลย
มีคนเหรอ ใช่ป่ะ มีคนมีคน
<laughs>
ไป
ไอ้โนมึงลองงานบวชมึงต้องรอบด้วยนะเว้ย ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนน่ะ ลงมีงานบวช
ใช่อย่าฝืนมันมดเลยเชื่อพี่อย่าฝืนมันมดเลยนะ
ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนน่ะลองสักรอบด้วย
เราจะพูดเชื่อพี่ เราจะพูด
โอ้โหหางก็บ้านไอโอมาเลย
เออยี่สิบเอ็ดมิถุนายนก็จะบอกด้วย
ไม่เกี่ยวเลยครับพี่
ไปสองให้ชอบก่อนที่
ไอ้หามึงอีก
ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนก็จะบอก
ไอ้หามึงมึงเลยมึงจะมาอะไร
วะ ไอ้ไอ้เมาเนี่ยตัวดีที่คุณมันจะล่มไปเลย
ไอ้ไม่มึงมึงไม่ได้เลยเหรอ โอ้ใครดังนี่ใครดังมาบ้าใครดังนี่ มึงมึงเองดังกันนี่กูเคยดังกันไหนดังกันไหน เป็นหนูวะดังที่ไหน
ลาบวช ยังที่ได้ของเมตรเมตรเมตรลาบวช
ลาบวช
อีเมตรใส่บา
จะแรงไม่จะแรงเงี้ยไม่จะแรงเงี้ย
เออ
ไอ้นี่ของเราเลย
ดึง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 
ที่ได้เนาะไม่นี่ อะไรนะสอบกินนี่เนาะ เนาะแกะเลยเนาะก็โน่เลย
ขอลาแล้ว
ปั่นเลย ไม่เหลือเลยไม่มีปั่นอยู่แล้ว
โอ้
ไปงานบวชบ่อยแล้วก็ไปยิงธนู
มันจะลอก
เดียวนี้คือนา ขอลาบวชแม่แสนคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงดูมาแสนดีทั้งหมดไปคนสองลาโอ้
อ่านนี่เหมือนมีมีซื้ออ่านนะที่เหมือน
เอาไปถือประกาศ
โอ้ อาลี
บอกว่า
อาลี